สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาเฮ็ดขั่วไก่ใส่วุ้นเส้นครับ เราก็มาเบิ่งเครื่องปรุงครับ มีตะไคร้กระเทียมพริกพริกไทยดำครับ เราก็เอามาตำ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 ใส่กันครับโขลกโขลกโขลกให้มันละเอียดผู้ใดมัก ใส่พริกแกงก็ใส่ครับ นะครับรสชาติขึ้นอยู่กับเจ้าของครับมักอันใดใส่อันนั้นครับ แล้วก็ตำตำนี่เสร็จแล้วก็มาใส่หม้อครับ ใส่หม้อปรุงรสครับอันนี้มีฝาเขียว รสดีผงชูรสครับที่ผมใส่นะแล้วก็น้ำมันหอยครับใส่เข้าไป จากนั้นก็ คนให้มันเข้ากันนะครับ คนคนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันดีๆเราก็หมักไว้ครับจักหน่อย หมักไว้จักหน่อยบัดนี้เราก็ไปดังไฟครับดังไฟรอครับ ช่วงในการดังไฟก็ถือเป็นการหมักไก่ไว้ในตัวครับ ใช้เวลาหมักสักพักหนึ่งนะครับหมักไว้ให้ไก่มันเข้าเนื้อครับอันนี้ใส่ไก่บ้านครับเอ่อ ใส่ไก่ตลาดครับบ่แม่นไก่บ้านครับอันนี้ ไก่พันธุ์นะครับที่มันขายใน ซี พี นะครับ อ่าเอามาปรุงเพิ่มเติมครับใส่กระเทียมดองใส่ใบมะกรูดน้ำแข็งครับ ใส่เพื่อให้มีน้ำครับบ่ให้มันแห้งเกินนะครับ เนื้อไก่มันสิได้นุ่มครับอ่าอันนี้จะใส่ใบกะเพราก็ใส่ครับใส่วุ้นเส้นเข้าไปอีกครับนี่คือหน้าตาครับ ตอนนี้แล้วครับ มาลองชิมกันเลยคำแรกครับ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายแล้วกันครับ